ร้อนๆโอ้อ oh. yeah. ั let's try them not those they're too hot ตอนทีวเรามากินปลาต้องโกะด้วยกันนะครับร้อนนะใช่โอ้ยอยวขอกินนียนะครับอืมซุนนาด้วยด้วยอันนี้ก็เป็นนมข้นเนาะ อืมอืมแล้วรูปอืมอืมแล้วก็มีปลาตั้งโกลมาแล้วนะครับโอเคเ okay, ลส let's eat <S These first, อันนี้ร้อนเนาะมไม่ดูดีเนาะโอเค okay, I have one you can and you dip it in this yes ว่าแล้วใช่โอ้หืมหืหื อันนี้ก็เป็นนมข้นเนาะอืมอืมน่ารูอืมอืมอืม very อืมอืม oh I c o u l eat all t ในไยสุดลใช่อร่อยเด้ชวนเดวิวมาทำปลาตังโกรครับ first time ปลาตังโกรกัารบินไทยปตั้งโกะไรเยอเรทไทยแอร์เบสส์ายไหนปะพื่อนล่ะโอ i ยสิใช่ You always dip it in this in the condensed milk? Can be the Can you have other things? อ่าสังขยา Something else? Have another one ดีน nice ีดนดีด mm. ีดีดีดีอีดดีดีดีด t ดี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 ดดีดีดดีดมดีกินอดีีดมันดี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 แีดีีบนี่ีดนดีดีีดีดีี I like these. You can make these every week. No, <laughs> Bye. Mm. I like that. All the way. How about donut? I think you have. อันนี้เป็นแป้งที่เหลือเราก็เลยมาทำโดนัทครับแต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หอตบยังร้อนอยู่มาดูฮอตก่อนนิอูอ้ไม่เป็น too hot too hot hot แต่ก็ัอเคละอต o h o อืม We well, always cover ours in sugar and mm. donuts. What? The donuts you get here, you cover them in sugar. Yes. Uh, Donut oscillator, but you know, Tinipan Babanko is different. Mm. <laughs> I like it, man. Right. I think you have to keep with, those. Yeah, I have to make it stand up. Have you seen condensed milk? One star health rating, mm, so <laughs> that's not very good for you. Oh, split. You am mm. going to eat this one. It's good, isn't Very good. <laughs> Alright. อร่อยครับนี่นะครับเห็นไหม very good good <laughs> น้องปลาตัง้งโกัำไส้หลัง very good ก็นะครับหวังว่ามทุกคนนะครับจะชอบคลิปนี้เนาะที่เราทำปลาตั้งโกินด้วยกันนะครับก็นั่นแหละอร่อยอร่อย <All right. S 1> can k e e p this for in the fridge ใส่ตู้เย็ยนไว้มนจะค่อยถ้า You can put ู t o อ t ออกจ e e ฟ e e เซอร์นั่นยูเคานต์ไมโครเว e เติมใช่ไมโครเวฟได้นั่นแหละ next time you can do it <Okay. S 1> ง่ายนะครับ <All> right, ก็ <right. S 1> นั่นแหละเดี๋ยวเราเจอกันครังหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ